ครบเดี๋ยว
ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่อ สโมสรไลออนศรีนครอุบล และภาคีเครือข่าย ได้จัดพิธีมอบผ้าห่มสู้ภัยหนาว ครอบครัวเปราะบาง โดยมีนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์ อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลพันธ์เลิศจันทรางกูล ที่ปรึกษา นายพินิจส่งเสริม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่อ ผู้บริหาร สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี สมาชิกสโมสรไลออนศรีนครอุบล สถาบันครอบครัวยิ้ม ได้ร่วมกันมอบผ้าห่มกันหนาว ให้แก่ผู้นำชุมชน ผู้สูงอายุ ตัวแทนผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง จาก สิบสาม หมู่บ้าน อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้กล่าวว่า ในช่วงที่ผ่านมาจังหวัดอุบลราชธานีได้ประสบกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็น ติดต่อกันมาเป็นเวลามากกว่า สอง สัปดาห์ โดยในบางช่วงมีอุณหภูมิต่ำสุดถึง สิบห้า องศาเซลเซียส ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาว เนื่องจากผ้าห่มที่มีเก่าไม่สามารถใช้งานได้ หรือมีน้อยเกินไป การมอบผ้าห่มในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างไออุ่นให้กับผู้ประสบภัยหนาว ให้ได้รับความอบอุ่น ป้องกันตัวเองจากโรคภัยที่มากับอากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางที่ต้องได้รับการดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายตามที่นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ได้กำชับไว้ เพิ่มโอกาสให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบาง แก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ได้มอบหมายให้ตัวดิฉันเองในฐานะอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวมาลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งก็จะมีทีมงานนะคะของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีทีมวันโฮมนะคะท่านที่ปรึกษาของอธิบดีรวมถึงเครือข่ายที่เป็นกลุ่มสตรีที่แข็งแรงมากนะคะของสโมสรไลออนศรีนครอุบลแล้วก็ภาคีเครือข่ายสถาบันครอบครัวยิ้มค่ะมาร่วมกันแจก ความอบอุ่นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งต้องเรียนว่านโยบายของท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะมีในเรื่องของการไปสร้างความอบอุ่นแล้วก็ดูแลกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะผู้สูงอายุคนพิการหรือว่าคนที่ประสบปัญหาต่างๆใน ในสังคมนะคะสำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่อะค่ะก็มีเรื่องของการให้บริการประชาชน นอกจากเป็นมิติเรื่องของการคลายหนาวแล้วก็สร้างความอบอุ่นแล้วอะค่ะก็จะมีเรื่องของท่านใดก็ตามที่เดินทางสัญจรไปมานะคะทางกระทรวงพม.ก็ได้มีการเปิดจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะให้ทุกท่านนะคะที่ เหนื่อยล้าจากการขับรถหรือว่าสัญจรเนี่ยท่านสามารถแวะพักในหน่วยงานของเราได้ ก็มีบริการน้ำชากาแฟนะคะ มีบริการเข้าห้องน้ำต่างๆ แล้วก็พักผ่อนนะคะ และนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของของขวัญปีใหม่นะคะ ทางกระทรวงพม.ก็ได้ให้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะ พากลุ่มสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ไปชมภาพยนตร์ฟรีทั่วประเทศนะคะ อันนี้เนี่ยก็เราทำงานร่วมกันกับเมเจอร์ค่ะ จะมีการให้แต่ละจังหวัดนะคะ พาสมาชิกครอบครัวไปดูภาพยนตร์กัน ซึ่งในวันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ จะได้เข้าไปชมภาพยนตร์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะคะ เข้ามาร่วมกันกับกระทรวงพม.เพื่อที่จะสนับสนุนกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในช่วงของ อากาศหนาวค่ะ